สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ ขอ
ต้อนรับกลับสู่
ต้อนรับทุกคน เซาแค
Saltkast
ท ซึ่งตอนนี้เราก็ยังอยู่กับ วี เอส เอสเพราะมันเป็นของใหม่อย่างเดียวที่เรามี
อี เอส เอส
รอบนี้เราเจอกับ
Royal Paladin Jewel Knight
กับ วี เอส เอส Dauntlessdrive Dragon เรียกชื่อมันถูกสิ
รูปเกมเป็นยังไง ไปชมกันได้เลย
เราไปชมกันเลย
เอาละ เอาละ เริ่มส่งเลย
โอ้โห
เปลี่ยนสองเลย
เปลี่ยนห้าดิ
เฮ้ย
รอเหี้ยอะไรล่ะ
เฮ้ย
เหี้ยอะไรนี่
คุณไปว่าเด็กอะเด็กมันก็เลยงอแงไง
กูไม่ชอบมึงอ่ะ โอ้หล่อเท่กว่าเยอะเลย
เดี๋ยวมังกรผนึกมาอย่าเล่นนะมึง
ฮะ
มังกรผนึกมาอย่าเล่นนะมึง
ก็เล่นงี้
เฮ้ยไหนบอกโอ้หล่อเท่กว่าเยอะไง
โอ้หล่อเท่ไงแต่มังกรคนหนึ่งก็เล่นได้คู่กับดอนเลสไง
ทำไมทำไมมันเล่นไม่ได้ฮะนี่มันอะไรเล่น
ฮะ ไม่อ่ะมันสึกมีโคเอนเข้ามา
เท่ด้วย
ไม่
ผมเริ่มก่อนจัวคุณว่าไลน์เหรอวะผมรับไม่ได้ว่ะไลท์คือซิรุนจวนหนึ่งเฮกซิรุน
ซิซิลุน
เปิดห้า
กูปวดหัว
หาเกรดสาม เจอแล้วจีโร่ไนท์
ไม่เจอได้ไง
แอชลีย์
เล่
ลี่
เล่
เล่
เล่คุณเล่นเด็กโคลินด้วยเหรอ
ใครเล่นผมไม่ได้
เนี่ยเด็กโคลิน
ไม่ใช่นี่มันรอยพาลาดิน
ใช่ เด็กโคลิน
โคลินเป็นโกพาลาดิน
ไม่
ไม่ใช่
โคลินภาคก่อนเล่นแอลเล่
ไม่ใช่เป็นพาลาดิน
ไอ้เหี้ยไม่ยอมรับความจริงชิบหาย
จบเทิร์นละ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เชี่ยฐานดีด้วย
กูเชื่อมั่นเว้ยโคเอน
อืม
มึงต้องเจอกูอีกแน่นอน
เชี่ย
ไลท์โจหนึ่งควิกชิลหนึ่งใบ
เออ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 เข้ามาเลย
เช็คไดทิกเกอร์ เกตหนึ่งครับ
โอ้บัตเบด
จบเธอละ
เข้าเทิร์นจัว อ้าบาดังไม่ขึ้น
คิดกูชนะยังเนี่ย
ไล เลอิว คอคอ
เอ้ย ไม่ใช่ควิกชิลไอ้เหี้ย กูเปิดมาควิกชิลหน้าแปลกๆวะไอ้
พี่คิวไปไหนวะ
ดูทับอ่ะ
ทับอยู่มั้งน่าจะทับอยู่
เออเนี่ยครับ
คอวิงการเวฟมาสองตัว วิงการเวฟ
โลกจิต
ไปเลย
สรรหาเล่นแม่งอะไรไม่เข้าท่าชิบหาย
โอ้โหเบอร์เจ็ดอะ
ปล่อยตัวหนึ่งดำเช็คขี้
เฮกเปิดเจ็ด
บวกหมื่นด้วย ไอ้บ้าแทนที่เอาไปต่อพูดกันด้วยเวท กูตีไม่เข้าอยู่แล้วเฮีย
ก็ผมเผื่อให้คุณกาดใบหนึ่งผมจะได้เจอสักใบไง
อ๋อ ดันเลี้ยวเหลี่ยมไง ดันเหลี่ยมเยอะด้วย
รู้เยอะไอ้เหี้ยวัดได้
เข้ามา
ไม่เป็นไร จบแล้ว ผมเกลียดคนรู้มากเลย
ไลท์ สกิลเปิดห้า
ของแม่งซับดีจริงของเด็กกุ้ยคนละสายเลย
ได้มีแววทิ้งหกใบในมือแล้วไอ้เหี้ย และ skill ต้องทำพร้อมกันด้วยนะ
<laughs>
ต้องทิ้งหกใบพร้อมกันนะไอ้เหี้ย ไอ้เล่มันกักแดมไปก็เท่านั้นอยู่ แวนเลย
มิด
เฮ้ย ไอ้นี่นึกว่าอยากได้แดม ไม่เจอ
ผมไม่ใช่แดมเว้ย
นั่น
Stand and draw
แหมใช้บอร์ดเยอะขนาดนี้
ไลท์ มาเจสตี้ลอร์ดบลัสเตอร์
เป็นชิรานุยภาคเก่านะมึง
ฟอร์ด
ร่องเดียว
วัน
เอาจริงๆเราก็มีของพอจัดพรีเมียมได้นะ แต่ไม่มี วี เอส เอส
<laughs>
วี เอส เอส ช่วงแรกๆ
คอบัตเบดสลับที่
อืม
คอริวาโล เทคเมื่อลงสนามคอบาส เซิร์ชเกตสอง แน่นอน
อืม
บัสเตอร์ดาร์ สลับที่ ยี่สิบแปดฮิตเทค
Damage check
เปิดเจ็ด แปลกๆ ใส่ก็เยอะนะ
บาดาร์ที่อยู่ด้านหลังโดนสูบแดดแน่มึง แต่ถ้าไม่สูบวิ่งเข้าเบบ ตัวเอ็นเซปพี่ก็จะไม่มีนะครับ
ช่างแม่งสู้ แต่ละฟอร์ส เอ่อในโซมีดาร์กและเบลด
อือฮึ
บวกได้บวกห้าพันบวกหนึ่งขี้
เจียด สภาพ มึงดูมัสเซิลเยอะไปนี่หว่า
มัสโซมัสโซ
พี่ทัก
ทริปเปิลได คลิกออกข้าง
อือหือดวงดีนะ
second
อืม
draw ออกข้างเติร์ดฮิว
โอ้โห triple trigger เหรอ
ออกข้าง
อืมแบบนี้ต้องปล่อยสถานเดียวได้ไอ้เหี้ย
ตี
ฮิวฟื้นฟูหนึ่ง dam
อีกแล้ว
รอ
โอ้โห
ตกสองหมื่นอ๋อมันหมด wave แล้วนี่
เปิดเจ็ด
ตัวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย Really Really จบเธอละ
Counter stand draw
อืม
หืม
ผมลืมเทค
อ๋อ
ผมลืมเทคเกรดสอง
ยาวซะด้วยประเด็นน่ะ
มันบวกหมื่นแต่มึงโยนพิทักษ์ใช่ไหม
ใช่
เอางั้นก็ไม่มีนะ
โอเค Dauntlessdrive Dragon Imaginary Gift มือเท่าไหร่
สองสี่หก
มือน้อยอยู่นี่หว่า
โบยมือเล่นขนาดนั้นคงไม่น้อยหรอก
Force two
เฮียวิงกันเบฟไม่ได้ช่วยเชี่ยอะไรกูเลยแม่งการลงทุนที่ไร้ค่า
ในเมื่อมันไม่ช่วยอะไรคุณแล้วคุณก็ทิ้งมันไปเถอะ Counter Blast and the Soul Blast ยิงวิงกอเวฟอ่าผมได้โจทย์หนึ่งด้วยล่ะ
ตัวไหน
นี่ไง เด็กคุณเองคุณทำเทคไม่ใช่เหรอ
อ๋อลงสนาม คุณไม่ทำเทคไร้ทับเหรอ
เออว่ะเชี่ยมันยิงอีกทีใช่ปะ
ใช่
อ่างั้นยิงไอ้นี่ต่อ แถวหน้าแถวหลังได้หมดปะ
ได้หมด
อ่าเนี่ยผมจัดการพวกตัวเกะกะให้คุณนะ
คุณมันไม่ต้อง
เอาเหรอเจออุตส่าห์ช่วยนะเนี่ย
คุณเราไม่ต้อง
อ๋อตีสิบสาม
วัดได้เลย
ทวินได้ไปเช็คไปกันเช็ค
ไม่เข้าเว้ย
เอ้ย
มันบวกแถวหลังหรือ
บวกบวกแถวหน้าอย่างเดียว ทิ้งการ์ดในมือ อ่า ตอนนี้ในมือมีเกินสี่อยู่แล้ว ทิ้งสามใบ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ลุก และบูสตีอีกรอบหนึ่งรับไปนะ
เท่าไหร่สิบสาม
สิบสามบวกแปดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด สามหมื่นสามสองได้
สองได้วินได้ first check second check
เปลืองการ์ดจริงๆเลย
จบเทิร์น
แม่งแล้วไม่ไปออกข้างหลังชัวร์เลยดูสภาพแล้ว
รู้ได้ไงวะ เอาจริงๆนะ มีความรู้สึกว่า ไอตัวของมือสองใบอ่ะ ที่คุณใส่มา เอาไปใส่เป็นกิฟฟินไม่ใช่กิฟฟินไอตัวอะไรวะมันชื่ออะไรวะไอฟีนิกอะ
อืม ไม่รู้สิ right
ไอไอที่ถ้าแบบตัวแถวหน้ามันลุกอ่ะไอถ้าเกรดสามมันลุกอ่ะ มันก็ลุกตาม
Pure Heart Jewel Knight Force
เพียวๆเลย
one Call Explode Jewel Knight Reyes
โซ
เฮโซ
ไม่ใช่
ตีเลย
เท่าไหร่จ๊ะ
สองหมื่นแล้วก็เทค เมื่อโจมตี คอร์สนำ normal สองใบ กลับใต้กอง
ไม่รับเดิมซะด้วย กี่เดียวเนาะ
soul charge หนึ่งและ พาวบวกห้าพัน ยี่สิบห้า
Damage check
เฮโซ
ทยอยลงเลยนะไอ้สัส รับคำบ่นไม่ได้มึงอะ
รับไม่ได้
หนึ่ง สองกูว่า อืมกูว่าแล้วไง
หมดเด็กยัง
สามใบละ
เฮ้ย
ดีนะเปลี่ยนออกไปใบหนึ่งใส่มาสี่
สามสิบ
สามสิบสามจ้ะ
ยี่สิบสามที่แวนการ์ด
ยี่สิบสามใช่ไหม
ใช่แล้ว
ชอลอ เอชอลอ
ยี่สิบแปดสามสิบแปด
อือฮึ อันนี้ยี่สิบสาม สองได้
สองใบเข้า twin drive first check draw trigger ผลทั้งหมดตกที่แวนการ์ด
ไม่มีอะไรต้องเสียอยู่แล้ว
second check draw trigger
เฮ้ย double draw
ผลทั้งหมดตกที่แวนการ์ด
เฮ้ยเชี่ยหมูหมูหมูใส่กูกลับเฉยฮิว
โอ้ย
พลังแวนการ์ด ฟื้นฟูหนึ่ง dam
เทคของ แอชเล่เมื่อจบการสู้อยู่ในโจมตี soul blast สองใบ เอ่อ ค้นหา Jewel Knight จาก deck ที่เกรดไม่เกินสอง call ลงมา เพราะอยู่ช่อง vanguard นะ ถึง call ได้สองใบ
อือฮึ
เกรดสองกับเกรดหนึ่ง
แป๊บๆ ไอ้สองตัวนี้มาไง
ก็ call ลงมาไอ้นี่อยู่ turn ที่แล้ว
อ๋อคอทับใช่ไหมโอเค
ไม่ไม่ไม่นี่ที่จะ call ทับ
อ๋อโอเคตกใจหมด
อันนี้ call มา turn นี้อันนี้อยู่ตาที่แล้ว
อ่า
อ่ะ ชึบชึบ อันนี้มอวิสลงนี้ รีสลงนี้ เทคของตัวนี้เมื่อ unit อื่นลงทับ circle นี้ unit ที่ลงบวกหมื่น
นานี้
อันนี้สามสิบอันนี้ ยี่สิบแปดที่ vanguard
ยี่สิบแปด
ใช่แล้ว
เดี๋ยวนะ
เออ
มือเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
Damage check
เรลตีเมื่อ unit โจมตีนำน้อง unit จาก drop zone สองใบกลับใต้กอง
เท่าไหร่จ๊ะ
สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้า
soul charge ใบหนึ่ง
ยี่สิบสองเอ้ยยี่สิบสาม ยี่สิบสาม สามหมื่นห้าใช่ไหม
ใช่แล้ว
ยี่สิบสามสามสิบแปด
โอเค
Stand and draw โอเค มันไม่ขึ้นแล้วล่ะ
เฮ้ย อย่าถอดใจแบบนั้น ทิ้งหกใบงั้นเหรอ เทคมัน
skill มันเป็น one per turn แต่ว่า
one per turn มันได้รับชื่อ
มันได้รับชื่อ
ไม่ มันได้รับเทคก็แปลว่าเทคทับกัน
เออ
กดได้ครั้งเดียว
มันจะเทคทับกันไหมวะมันคนละตัวนะ
ก็มัน one per turn ไง ไม่ มันโยนเทคให้ตัวนี้ไง
อ่า
มันก็เป็น one per turn ไง
ถ้าเทียบตามตารางมันจะซ้อนกันสองชั้นถูกปะ
เออ ก็เหมือนตัวเดียวที่มีเทคสองเออ
มันก็คือตัวเดียวกัน มันไม่ได้รับชื่อ
เออ
มันบอกว่ามันได้รับเทค
ใช่
ใช่ มันได้รับเทคคุณ
เมื่อถูก ride ทับ
ใช่
เลือก vanguard คุณหนึ่งใบจน turn อย่างนี้นะพอ auto ทั้งหมด
เออ
ด้วยความสามารถนี้
ใช่ มันรับเทค มันไม่ได้รับชื่อไง
แต่มันเป็นตัวเดียวกันนะ one per turn เทค one per turn ในตัวเดียวกัน แล้วมันจะกดได้สองครั้งเหรอ
มันมอบให้สองรอบ
แต่เทคแต่ตอนที่
ถ้าตามถ้าตามคางิโร่ภาคเก่าอ่ะ
ใช่ มันมันมอบให้ แต่มันเป็นออมันเป็น one per turn ไง
อ่าถ้าเพ้อฝันกูใส่ไม่ได้สินะแปลว่า รอคอมเมนต์บอก ไม่ชินวะสาม
เฮ้ย คุณจะใช้วิธี สอนช่วย
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ตลอดเลยนะ
แป๊บหนึ่งอ๋อมี มีความหวังเล็กๆว่ะ
วะ
คอ เคาน์เตอร์บาร์โซบาร์
เขา
จั่วหนึ่ง ไม่ได้เผา เพราะคุณไม่มีแถวหลัง
ความหวังดับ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 ศูนย์
ไปเลย
ไม่ป้องกัน
Twin drive first check second check
damage check เกียร์สองเกียร์สามมันหมดแล้วดวงคุณอ่ะ มันหมดตาเล่น Chaos ผมไปแล้ว
หนึ่ง สองไอ้เหี้ยใช้ดวงหมดไอ้สัส
ดวงคุณอ่ะมันหมดตาเล่น
สาม
Chaos ผมไปแล้ว
ลุกแล้วตีต่อ เมื่อกี้เช็คเจอ normal สองใบแทนที่จะเพื่อนอันนี้เข้าไป
พีทัก
เฮ้ย twin drive first check
เช็คเจออะไรให้กูดูก่อนนะ
เกตสอง
second
ฮิว
โอ้ยยังอยู่ได้อีกโอ้เหนียวจริง เหนียวจัดประหยัดจริง
มึงเลิกงองแงแล้วมึงขึ้นมาในมือกูได้แล้วชิบหายกูให้อภัยมึงแล้ว มึงอยากให้กูเล่นมากนักใช่ไหม ซื้อต่อเท่าไหร่
เฮ้ย ขอเทิร์นจัวผมก็จะบุกต่อไปด้วยรูปเกมนี่แหละครับ
ว่าได้เกมเดียว
สิบแปด
ยี่สิบสาม
สามสิบเก็บ normal สองใบ Soul Charge หนึ่ง สามหมื่นห้า
สามหมื่นแปด
ยี่สิบสาม
ยี่สิบแปด เอ๊ะมันขี้เดียวใช่ไหม
หนึ่งได้เข้า ทีเดียว
ค่าเท่ากัน เข้ามา
Twin drive first check second check board
damage check
เมื่อจบการสู้ยิงโจมตี soul blast สองใบ ค้นหา จากกอง
โอ้ยสัตว์หน้าซ้ำไอ้เหี้ย ชื่อซ้ำกันได้เหรอ
ได้นี่ไม่ได้มีอันไหนบังคับว่าห้ามชื่อซ้ำเลย
โอเค
เกรดสองหรือต่ำกว่าที่มี Jewel Knight ไม่ชื่อในชื่อการไม่เกินหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard และสับกองถ้าอยู่ที่บนช่อง
อู
vanguard call ไม่เกินสองใบ
อู ทำไมคุณไม่เอาไอ้เด็กแบบนี้มาเจอกับแกนบูผม
เมื่อ unit อื่นลงสนามใน circle นี้ผมได้จั่วหนึ่งเมื่อ unit อื่นลงสนามบน circle นี้ ลงตัวที่ลงบวกหมื่น หมื่น
คุณไม่ได้ขอทับเหรอ
ก็ขอทับนี่
อ๋อขอทับโอเคแต่ทำเทค
และเทคจากเลนเกณฑ์หนึ่งฝั่งนี้ผมได้จั่วหนึ่ง
นั่นเกตหนึ่งนะ
นี่เกณฑ์หนึ่งตัวนี้
โอเค เข้ามาพี่ชาย
เมื่อโจมตีเก็บ drop
เปลี่ยน
วนไม่หยุด soul charge หนึ่ง เกตหนึ่ง บวกห้าพัน ยี่สิบห้า
ยี่สิบแปด
เฮ้ย เหนียวจริง ตี เก็บ soul charge หนึ่ง เกตหนึ่ง บวกห้าพัน
เกินเกินงบแล้วไอ้เหี้ยเกินงบแล้ว
หนึ่งสองสามสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
ใช่แล้ว
หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะ สี่หมื่นแปด
ไม่น่าเชื่อเขาเหนียวเหลือเกิน
อ่ะ โคเอนกูให้อภัยมึงแล้ว ขอโทษแล้วกันนะ
แกร่งเหลือเกินครับพี่
รับไม่ได้หรอ ชัดเจนเลยสัส แวนการ์ด สิบสาม
อ่าเมื่อเหรอ
ผมมีมือสองใบได้เลย
มิด
Twin drive first check เช็คเจอร์นอมอลหนึ่งครั้งเช็คเจอร์นอมอลสองครั้ง ข้างนี้บุกหนึ่ง จากนั้นทิ้งการ์ดในมือ
สามใบ
สามใบ ลุกบูตตีต่อยี่สิบเอ็ด
สี่สิบสาม
มิด
มิด
สี่สามเลย เช็คเจอร์นอมอลหนึ่งครั้งเช็คเจอร์นอมอลสองครั้ง
โอ้โห
ไปเลย
ยี่สิบแปดแถมอีกหมื่น
กูตาย
เฮ้ยผมไม่อยากพูดอย่างนี้คุณเลยว่ะ turn สุดท้าย
ไม่ใช่เดี๋ยวโดนดราม่าแล้ว
ผมไม่ได้พูด final turn ดิผมพูด turn สุดท้าย
เอ๊ะน่ะ โถแปลเป็นไทยก็เธอสุดท้ายอะไรส้นตีน
ride
ยังไม่ใช่คำพูดที่สวยหรูโดยการเปลี่ยนอะไรกันเถอะ
เพียวฮาร์ด Jewel Knight เกรดหนึ่งเลยไหมข้อ
ปาฏิหาริย์กูจะมีอีกไหม หมดยังวะเนี่ยไอ้เหี้ย
Counter Blast หนึ่ง text
ฮะ
เอ่อนำ normal จาก drop zone หนึ่งใบไปใต้กอง
อ๋อ
soul charge หนึ่ง unit คุณมีชื่อ Jewel Knight หนึ่งใบบวกห้าพันจนจบ turn เก็บ normal เก็บใบนี้ หนึ่งใบกับใต้กอง เออช่างมันเถอะ
อือฮึ
Vanguard บวกห้าพัน เลอิล ตีเลย สามหมื่น
เท่าไหร่
กดเทคไม่ได้ไม่มีกด
เอาวะการรอบหน้ายังได้อยู่ขอแค่เจอ ขอแค่ โดน
Final Heal เชี่ย Final Heal
คิวเกิด
โอ้โห
แถวหน้าบวกเอ้ยแถวหน้าเชียร์พลังเพิ่มขึ้นหมื่นหมื่นให้แวนการ์ด
โอ้ โอ้ โอ้อะไรนะ สิบสามแปดสิบแปดสิบสามห้าสิบแปดยี่สิบแปด
ยี่สิบสาม สามสิบสาม
หนึ่งได้
อือฮึ
twin ได้ critical แต่ถ้าตกที่
อ่า
Vanguard second check
อ่าขี้ต่อ
เออ
โอ้โห
โอ้ยก็จบไปแล้วฮะสำหรับ
ไป
fight สุดตึงของคาเงโร่และ
โอ้ย
Royal Paladin Jewel Knight
งอนกูแหละไอ้เหี้ยดูออกไอ้สัสกูด่านิดเดียวเอง
ใครชอบชอบถูกใจถูกใจคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
เออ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 มีระบบแตงด้วยนะมันคือ
มีระบบ Super Chat ด้วยนะ
ใช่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 
เปิดยังวะจำไม่ได้ เดี๋ยวค่อยไปดู
อ่าสนับสนุนพวกเราด้วยนะจ๊ะ
คลิปหน้าจะเป็นอะไรแล้วเจอกันใหม่
บอยบอย
บ๊ายบาย